ซีดีธรรมบัญญายชุดหลักชาวพุทธโดยพระพรมกุนาภรณปออประยุตโตวัดยาณเวศกกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนคนปรปฐมเรื่องที่เจ็ด สวดมนต์ก่อนนอนใช้บทไหนดีพูดคุยกับพระนวะกะเมื่อวันที่19ตุลาคมพุทธศักราช2551นิดหนึ่งคือสำหรับครหั์เนี่ยที่สวดมนต์ก่อนนอนนะครับจะคุณหลวงพ่อช่วยสอนนะนะครับว่าเขา เขาควรจะสวดอะไรก่อนนอนแล้วควรจะคือผมนึกถึงลูกๆของผมนะว่าจะไปสอนให้เขาสวดมนต์<อ>ทีนี้เขาควรจะสวดอะไรคืออันนี้นนไม่ตายตัวหรอกครับไม่ตายตัวเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาสวดกันมากๆอย่างทีนี้ถ้าเราจะสวดมากๆอย่างนั้นสมัยนี้ไม่เคยไหวเพราะนั้นสมัยนี้ก็เลยในเมื่อสวดน้นนอยก็ต้องเลือกเอา จะไปจำกัดไปกําหนดไระอย่างสมัยก่อนนี่เป็นไปนได้ยากนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปิดกว้างอยู่ที่ว่าเราต้องเอาวัาตถุประสงค์จุดหมายเป็นหลักว่าเออเราสวดเพื่ออะไรล่ะนะเพื่อให้จิตใจสบายแล้วก็มีความอบอุ่นใจนะมีความมั่นใจแล้วก็ทำจิตใจให้เป็นกุศลแล้วก็เป็นส่วนเบื้องต้นที่ให้เด็กเนี่ย หนึ่งก็ได้ใกล้คุณพ่อคุณแม่มีจิตใจที่มาอยู่ในกุศลด้วยกันจิตใจมันจะได้มีเครื่องเชื่อมประสานที่ดีและชุ่มช่ามีความร่มเย็นมีความรู้สึกเป็นสุขและน้อมใจเด็กเข้าสู่กุศลเข้าสู่ธรรมะแล้วก็เป็นโอกาสก็อาจจะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเอาเนื้อหาบทสวดนั้นมาเป็นจุด เริ่มในการที่จะสนทนามาอธิบายเข้าสู่ธรรมะนำเข้าสู่การศึกษาธรรมะด้วยนะได้ทั้งนั้นเลยครับก็คือว่าเป็นสื่ออันหนึง่งแต่ว่าสื่อแรกก็คือสื่อตัวเขาเองสื่อใจเขานะั่ะเป็นเครื่องนำใจเขาไปสู่ความสุขความรู้สึกอบอุ่นร่มเย็นสบายใจนะ แล้วก็อย่างที่ว่าสื่อต่อมาก็คือกรัลยามิตรพ่อแม่ก็มาใช้ที่เอาเป็นสื่อเพื่อจะนำเด็กๆลูกๆเนี่ยเข้าสู่ธรรมะทั้งในทางในทางจิตใจก็อย่างที่ว่าอยู่ร่วมการประสานใจด้วยบทสวดมนต์ที่ร่วมกันสวดใจคอดีสบายประสานใจเป็นสื่อดีแล้วก็เสร็จแล้วก็สื่อในทางปัญญาก็าใช้อธิบาย จะอธิบายอะไรก็ตอนนี้ได้โอกาสแล้วก็ถือโอกาสโยงไปหาเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันหรือลูกมีอะไรที่น่าจะแนะนำมีจุดอ่อนบกพร่องแทนที่เราจะบอกตรงๆเราก็อาศัยบทสวดหรือข้อความในสุภาษิตในคาถาอะไรเนี่ยมาปลารบขึ้นนิดแล้วก็โยงไปหาสิ่งที่ลูกทำเพื่อน,นำเขาให้เขาแก้ไขตัวเขาด้วยเลยโดยไม่รู้ตัวไม่ต้องรู้ตัวละ เป็นวิธีการที่ทะเลก็อุบายแต่เป็นอุบายที่เป็นกุศลนะฮะเรียกว่ากุสโลบายกันแหละเนี่ยอันนี้จะดีมากคืออย่าไปแค่สวดกันเฉยๆเป็นโอกาสด้วยพอสวดแล้วก็เออสวดเสร็จแล้วนะเนี่ยเ,เอาวันนี้เอาบทเนี้ตรงนี้นี่ท่านพูดว่าอย่างนี้นะีหรือแม้แต่เอามาแปลสักนิดหน่อยเนี่ยในนี้บทนี้มีคํานี้นะคนํานี้ท่านแปลว่าอย่างนั้น แม้แต่คําเดียวก็สามารถเอามาเป็นสื่อแพอแปลแล้วก็โยงไปหากิจกรรมในชีวิตประจําวันพฤติกรรมของเด็กของคนอะไรแต่อะไรที่เราจะชี้แนะนําแล้วก็โยงไปก็พูดไปให้เด็กเนี้ยได้เรียนรู้ได้ศึกษาสิ่งที่ดีงามเป็นการศึกษาสําคัญนะในบ้านเนี้ยได้ประโยชน์มากแล้วก็บางทีก็เลยถือโอกาสถ้ามีความรู้เรื่อง ในทางพระศาสนามากเช่รู้ชาดกใช่ไหม mm hmm. ก็เป็นโอกาสเลยมาสวดมนต์กันแล้วจบแล้วก็เอาแล้วทีนีนะ้จากเรื่องของธรรมะบทสวดคาถานีโยงไปหาชาดกเล่าชาดกให้ฟังนะจะเด็กเล็กเล็กลูกเล็กๆก็ก,ก,กันเล่าเรื่องสนุกสนุกลิงเฝ้าสวนบ้างลิงหลอกจระเข้บ้างอะไรอางี้นะชาดกก็สนุกเด็ก,ก็สนุกด้วยนะก็มีความสุข ได้ความอบอุ่นในครอบครัวที่เงินจะประทับใจไปนานเลยเนี่ยเนี่ยครอบครัวสมัยโบราณได้อันนี้แหละครับเป็นเครื่องเชื่อมโยงทําให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขแล้วก็เป็นสิ่งประสานใจไว้ประทับใจเด็กไว้จนกระทั่งเด็กโตเด็กโตไปก็ระลึกถึงพ่อแม่ระล,ลึกถึงคำสอนไปด้วยระลึกถึงศาสนามาได้กันหมดอ่ะปกติสิ่งเ่าเนี้ยโยงกันหมดนะ เพราะว่าพ่อแม่เป็นผู้นำเด็กเข้าสู่ธรรมะเข้าสู่พระรันตนใจพอนึกถึงพระรันตนใจก็นึกถึงพ่อแม่ด้วยพอนึกถึงพ่อแม่ก็เราลึกถึงพระรันตนัยด้วยนึกถึงธรรมะอะไรนึกถึงคําสอนของท่านนึกถึงคําสอนของท่านมาจากพระาศาสนาโยงไปหาพระาศาสนาเองนี่คนสมัยก่อนก็ใช้พวกเนี้ อ้าวทางคําพูดวาจาก็อย่างนี้นะบทสวดคาถาอะไรแต่ละให้คาถากันไปเออเด็กก็จำแม่นนะ่เราก็อาจจะให้คาถาที่ดีๆเลือกเอาให้เด็กท่องเออหรือให้เลือกก็ได้าหนูชอบคาถาไหนเลือกกันคนนี้ก็ชอบคาถานั้นคนนี้ก็ชอบคาถานี้เอา้าเลือกเอาแล้วแต่ใครชอบไหนเนะ่ยแต่ก็พอเลือก ก็พอเข้าใจคําแปลแล้วเนี่ยทีนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็เอาวันนี้จะอธิบายคาถานให้ฟังสําหรับลูกคนนี้แล้วคนอื่นก็ฟังด้วยนะพออีกวันหนึ่งก็อธิบายคาถาหนึง่งถ้ารู้ชาดกก็เอาขาชาดกมาประกอบนี่ก็เรียกว่าสื่อทางวัจจาแล้วก็เขาสื่ออย่างเขาสื่อทางวัตถุสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่เรียกวัตถุมงคลนนคำว่าวัตถุมงคลน,นี่เพิ่งเกิดไม่กี่ปีสมัยก่อนไม่มีใช่ นี่ก็พระเครื่องก็เป็นคําเก่าก็พระผมเคยเล่าแล้วมั่งที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียกว่าวัตถุมงคลก็ตามพระเครื่องอะไรเนี่ยนะหนึ่งมันไม่มีความหมายเชิงพาณิชย์เลยไม่มีเลยเป็นของให้เปล่ากันสองก็ความหมายทางที่เอามาเป็นว่าขลังอย่าง พระโน่นพระนี่อะไรแต่อะไรเนี่ยมันแทบจะไม่มีความนิยมในเรื่องหลวงพอ่อหลวงปู่โดยตรงกับมีมากกว่าองค์นั้นขลังองค์นี้อะไรเนีเก่งอะไรเงี้ยทีนี้พระเครื่องนี้ตะกอดโบราณเขาสร้างยังไงพระเครื่องอย่างองค์เล็กๆเ,เนี่ยแต่เดิมเนี่ยเขาสร้างทีหนึ่งเป็นปริมาณมากมายนะแล้วก็ใส่เจดีย์เขาเรียกว่าใสาก่กรุไว้เยอะมหาศาลเลยครับ เขาบระจุไวทำไมเขาบระจุไว้ด้วยหวังว่าในการภายหน้าพระพุทธศาสนาก็เป็นไปตามหลักอนิจจังไม่เที่ยงกัพระพุทธศาสนาก็อาจจะสูญสิ้นหมดไปแล้วก็กลุนี้แตกออกมาก็จะได้เป็นเครื่องประกาศเป็นเครื่องบอกบ่งว่าที่นี่พระพุทธศาสนาเคยเจริญมาคนโบราณเขาก็เอาพระเนี่ยใส่กลุทําพระเยอะหมดแล้วใส่กลุไว ต่อมาก็นานก็จะเอหลายร้อยปีเจดีอะไรต่างๆมันก็ผุพังกรุแตกกรุแตกก็เห็นข้างในที่มีพระอยู่สมัยก่อนเขาก็ไม่ได้ถือแบบสมัยนี้ผมก็รู้จากหลวงพ่อหลวงพ่อที่วัดบางกลาที่ผมบวชกับท่านน่ะตอนนั้นโอ้ท่านก็ เก่าแก่เยอะแยะแล้วนะนี่ถ้าอยู่ถึงเดือนนี้เท่าไรแล้วก็มันก็ร้อยปีไปนานแล้วนะ <c oughs> ทีนี้ตตอนที่ท่านอยู่บวชเนี่ยท่านก็เล่าพอที่วัดบางกลางนั้นมีกลุกแตกตอนที่ผมบวชเนนเนี่ยก็มีกลุกที่แตกจนกระทั่งเขาเอาพระไปกืนหมดเลกลุกนั่นกลุกนี้สองสามกลุ่นี้กลุกหนึ่งเนี่ยยังมีก้นกลุกยังมีพระวัดบางกลาง แตกๆขาดๆหรือแตกแขกงขาดๆเท่านั้นแล้วก็พวกเด็กบ้างเนนบ้างพระบ้างก็เอาลงไปลงไปก้นกลูเราก็าลงกัน้ลึกลงไปนะนุ่งเกินดินเห็นปากอยู่เสมอดินเนี่ยแต่ลึกลงไปข้างล่างเยอะโอ้แสดงว่ามากมายเหลือเกินเนี่ยก็จะเต็มกลูเราก็ลงไปแล้วก็ไปหากันดูเพื่อจะได้พระองค์ดีๆบ้างเนี่ยอันนี้เนี่ยนี่ก็คือว่าเป็นของเก่ากลุแตก นี่หลวงพ่อท่านก็เล่าบอกว่าเนี่ยกลุ่มังกลาที่แตกเนี่ยสมัยท่านยังเด็กๆท่านก็อยู่วัดเด็กวัดก็เล่นสนุกกันวิธีเล่นสนุกก็ต่างๆลเลยนะอันหนึ่งก็คือว่าหน้าวัดมีแม่น้ำนเด็กก็จะทำไงดีเออเห็นพระเครื่องในกลุ่นี่เยอะดีนะเอาก้อนดินหา ก่อนอิดมาคว้างเล่นเนี่ยมันยากกว่าพระในกลุ่นนี้พร้อมอยู่แล้วขนาดพอดีเลยเละมากมายไม่รู้กี่พันใช่ไหมก็เลยเด็กพวกนี้ก็ไปเอาพระในกลุ่นเนี่ยกอบกันมาแล้วก็มาริมฝั่งมันน้ำแล้วก็คว้างแข่งกันเอ้าใครจะคว้างได้ไกลกว่ากันเนี่ยลูงพ่อบอกสมัยท่านเด็กท่านก็ทาเงี้ยก็คือไปเอาพระในกลุ่ แล้วก็มาริมแม่น้ําแล้วก็มาคว้างแข่งกันสนุกกันอย่างเงี้ยนี่น,นี่พอรู้อย่างนี้พวกคนวัดพระใหม่ะไรสมัยหลังๆเนี่ยน้ําในแม่น้านําท่าจีนเนี่ยนะแรงมันก็ลดมากใช่ไหมเนี่ยพอลดมากตะลิ่งมันยาวยืดไปเนี่ยก็ไปเดินริบตะลิ่งกันมหาพระที่รุ่นหลวงพ่อเนี่ยเคยเอามาคว้างเล่นกันเมืเด็ก ผมยังไปได้องค์นึงเลย mm hmm. เนะเดินริมตะลิ่งเนี่ยชายแม่น้าได้กือบเต็มองค์เลยเออนี่อย่างนี้นก็หมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มานึกอะไรมากเพระวันกลางสมัยหลังนี่มาเช่าก็เป็นหมื่นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะสมัยนั้นเขากลายเป็นว่าเด็กเล่นสนุกไปเลยนะเนี่ยให้เข้าใจคือมันค่อยๆวิวัฒนาการมา ว่าถ้าว่ามีการที่ว่ามีพระมีพระในกลุ่มมากทีนี้บางกลุ่มเนี่ยนะฮะมีพระขนาดใหญ่บางขนาดเล็กบางสวยงามมากบางอะไรบางนี่ก็ญาติโยมมาวัดเนี่ยก็ใครๆก็บางสมัยหลังมีพระในกลุ่มที่แตกก็เหลือน้อยลงไปก็อยากจะได้องค์สวยๆไปไว้บ้านนี่ก็เอาเลือกเอาเองต่อมาชักน้อยลงตอนนี้พระชักเอาละ เออเหลือน้อยลงก็พระก็เป็นผู้เก็บรักษาเองแหละอันนี้เห็นว่าญาติโยมคนไหนเป็นคนดีมีศรัทธาก็ให้คนนั้นใช่ไหมต่อมาก็มีผู้ทําบุญเออเห็นว่าคนไหนทําบุญมากมาก,มากแล้วก็ให้ของที่ระลึกให้พระองค์ใหญ่องค์สวยทําบุญน้อยหน่อยก็ให้องค์ที่เล็กๆน ไม่ค่อยสวยเลยว่าดัดดาดพื้นพๆเน,น,นี่ยองค์ที่หายากก็ให้คนที่ถวายบำรุงวัดมากโดยที่ว่าไม่ได้นึกในแง่ตอบไอ้เป็นว่าเป็นสิ่งตอบแทนที่ว่าเขามาเพราะอันนั้นไม่ใช่เขามาทําบุญเขาเองอยู่แล้วนะแล้วก็พระก็เห็นว่าเออไหนไหนมีอยู่แล้วก็จะต้องให้ต้องแจกกันอยู่แล้วก็แจกคนมีศรัทธาจะดีกว่าก็เขาแสดงสัญญาณมาว่าเขาศรัทธามากเราก็ให้ของที่ มีค่ามากอะไรเงี้ยตอนแรกก็จะเป็นแบบให้ไปให้ไปต่อมาคนชักติดใจไปวัดแล้วได้อะไรพระมาบางอะไรบางออาต่อไปพระในกลุ่มหมดเอาแล้วทีนี้รุ่นโบราณตอนหลังๆนี่พระในกลุ่มแทาไม่มีแล้วครับเป็นแทบจะหมดยุคเลยนะพระในกลุ่มแต่เอาแล้วทีนี้ทําไงละ่ะคนชักเกิดอยากได้พระ พระก็ทําใหม่สิทีนี้เอาแบบเอาพระองค์ก่าวมาทําแบบแล้วก็ทําพิมพ์พระใหม่ขึ้นมาคราวนี้แหละครับมันเริ่มที่จะวิวัฒนาการให้คนมีศรัทธาต่อมามันชักว่าคนอยากจะได้พระก็เลยไปทําบุญที่วัดนี่นน,นี่กลายเป็นว่าคนที่จะไปทําบุญเนี่ยมีเจตนาขึ้นมาแล้วแต่ก่อนนี้ทําบุญก็ไปทาใช่ไหม ได้มานั้นเป็นเรื่องของพระให้ต่อมาเัวเองชักอยากจะได้พระจึงไปทําบุญก็เอาเงินไปถวายต่อมาก็เลยนี่แหละเห็นเขาชัดเลยใช่ไหมต่อมามันก็กลายเป็นเรื่องเหมือนกับตอบแทนต่อมามันกลายเป็นเรื่องพาณิชย์ไปเลยอเลยไปกันใหญ่เลยนีความหมายกระเพียนหมดนี่สมัยโบราณเนี่ยเอาทีนี้ว่าถึงการใช้วัตถุแบบนี้เป็นสื่อ ก็คือว่าเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็ได้พระมาอย่างนี้อยู่ที่บ้านก็มีไว้ประจำก็เคารพในพระัธนรัยว่าท่านคุ้มครองอวยชัยให้พรมีไว้ประจำตัวนี่ก็รักลูกรักหลานลูกหลานโตขึ้นมาจะมีครอบครัวหรือจะไปทำหากินต่างถิ่นเอาแล้วพ่อแม่ก็เออเขามาลาแล้วรักลูกมาก พระนี่เป็นสิ่งที่มีค่าเคารพนับถือบูชาแล้วก็มีความหมายถึงรู้สึกว่าคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยความรักลูกอก็อยากให้ลูกได้มีความสุขมีความจเจริญรุ่งเรือง,ลง,ลงปลอดภัยด้วยก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดก็ให้พระถึงบางทีก็รักษาไว้ตลอดชีวิตเนี่ยอ้าวก็บอกลูกว่านี่นะลูก ่็ลูกจะอยู่ไปไกลต่างถิ่นเนี่ยนะพ่อก็ขอมอบพระเนี่ยให้พระนี่นะคุณปู่ให้มาเอาละสีเนี่ยก็แบบเดียวกันคุณปู่ก็ให้ลูกให้พ่อไว้หรือว่าบางท่านก็บอกเนี่ยอุปชาของพ่อให้ไว้หรืออุปชาให้คุณปู่คุณปู่ไม่พ่อยอทีหนึ่งโอโยงกันเป็นสายเลยเนี่ยอกรักษากันมาเหลือเกินะนะเนี่ย เพราะความรักลูกเนี่ยอยากจะให้ลูกมีความสุขความเจริญขอมอบพระนี่ให้ลูกรักษาไว้ให้ดีนะแล้วก็ตั้งใจธรรมากินประพืิตัวให้ดีนะเออก็สั่งลูกอย่างนี้นี่พระนี่ก็กลายเป็นสื่อเครื่อระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ไปถึงปู่ย่าตายายนะแล้วก็โยกไปหาความดีเพราะสิ่งที่ ท่านให้มาพร้อมกับพระนี่ก็คือคําสอนใช่ไหมก็ให้ลึกไว้นึกถึงพระนึนกถึงคําสอนของพ่อแม่ที่โยมไปคําสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องดีงามหมดเลยเพราะฉะนั้นพระเนี่ยนะองค์หนึ่งเนี่ยที่มีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วเขาไม่ได้มีกันมากมายใช่ไหมก็เอามาก็นึกถึงพระเห็นพระนี่ ก็เป็นสื่อทางใจที่โยงไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายอุปชาอาจารย์โยงไปหาพระพุทธเจ้าคําสอนของพระองค์พระธรรมคําแนะนําอย่างอุปชาก็แบบเดียวกันลูกศิษย์นี้ใกล้ชิดมากเห็นว่าประพฤติดีไม่ให้ง่ายๆหรอกครับสมัยก่อนท่านให้แต่ว่าท่านก็ไม่ให้ง่ายแล้วลูกศิษย์คนนี้ดีมีความซื่อสัตย์ขยันมันเพียน ใจิตใจดีงามเอา้าเขาจะไปอยู่ห่างไกลก็อย่างที่ว่าก็มอบพระนี่ให้สั่งสอนบอกว่าจะไปทําอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะถ้าทํางั้นแล้วพระไม่คุ้มครองรักษาให้ประพฤติตัวดีๆอย่างนี้ๆแล้วก็มอบให้ไปดัะนั้นพระเนี่ยเป็นวัตถุที่มีความหมายสื่อนามธรรมาคุณค่าทางใจ,ใจิตใจความรักแล้วก็คุณความดีทั้งหลายมากมายเลย นี่แหละครับเนี่ยถ้าได้อย่างนี้แหละเป็นวิเศษเลยคือความหมายแท้แท้ดั้งเดิมของท่านเดี๋ยวนี้มันหมดความหมายเลยมันกลายเป็นว่าเป็นอะไรเนเป็นอะไรครับเป็นวัตถุบนิดไปนะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ซื้อได้ดงเงินอะไรไปอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมก็น่ากลัวเนี่ยมันก็เห็นความเสื่อมวันนึงเลยนะีย แม้แต่เรื่องอย่างนี้ก็เสื่อมไม่ต้องไปพูดถึงอะไรหรอกเรานึกอันนี้ก็ถ้าเราฟื้นขึ้นมาได้ก็เป็นประโยชน์มากย่าไปดูถูกพระเครื่องพระอะไรหรอกดีเป็นของที่แต่ต้องใช้ให้เป็นเพราะว่าคนที่เริ่มศึกษาเดจพอนเด็กเนี่ยเขาจะมาเข้าถึงธรรมะได้ทันทีเป็นไปไม่ได้ยิ่งเป็นเรื่องนามธรรมนี่ไม่สนใจแล้วฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่อยากฟังด้วยแต่พอมีวัตถุมาใช่ไหม ก็เป็นสื่อหนึ่งก็ใจชอบเห็นสวยเห็นงามอะไรต่นอะไรรู้สึกมีค่าอยากจะรักษาไว้ก็โยงไปหาธรรมะความดีงามก็เป็นอนุสรเป็นเครื่องเตือนใจรละลึกอย่างหนึ่งเลยแต่ระลึกในแง่ที่ว่าเอาวัตถุมาใช้เพราะความหมายพระรรตนตรัยก็เป็นสรณะเป็นเครื่องระลึกอยู่แล้วนี่แล้วเอานี่ระลึกเอาวัตถุมาเตือนใจระลึกอีกชั้นหนึ่งเลย ขณะนั้นก็ใช้ให้เป็นเอาละครับตกลงว่านี่ผมพูดยืดหยาดเลยเถิดไปและออกไปถึงพระเครื่องเลยนะเอา,าไม่เป็นไรก็กลับมาที่ว่าเรื่องส่วนมนส่วนมนก็แปลว่าเลือกอาบทที่ว่าหนึ่งก็คือเด็กเขาไม่หนักนักแล้วก็ถ้าหากว่ามีทางให้เขาเลือกได้เช่นว่าได้ศึกษามีความหมายอย่างนี้แล้วก็มี แล้วก็รู้สึกว่าท่องแล้วถูกปากเขาอะไรนี้นะเราเลือกมาทีนแล้วนี่ให้แกเลือกอีกทีก็เลือกเอานะแล้วก็ถ้าเป็นเ้าจะสวดพร้อมกันก็ให้เลือกคนนี้เลือกอันหนึ่งคนนี้เลือกหนึ่งเรากะไว้นี่ว่าต้องมีเท่านั้นบทแล้วก็มารวมกันเยอะแล้วก็สวดด้กันนะหลวงพ่อช่วยนะบทได้ไหมครับว่าบทที่เป็นหลัก ก็บทที่ <นะ S 1> ควรสูตรสวดประจําก็มงคลสูตรเนี่ยเพราะว่าได้มงคลน,นี่คลุมหมดเลยใช่ไหมความหมายนี่คลุมหมดเลยมงคลเนี่ยใช่ไหมสิ่งดีงามความสุขความเจริญพลังพร้อมหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็ความหมายได้ทันทีเลยข้อปฏิบัติในพุทธศาสนาในมงคลสูตรนี่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยถึงจุดหมายเลยใช่ไหม เริ่มแต่อยู่เป็นครหัสถหเสวนาจะพาลานังปันตินันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตะมังก็ได้แลละไม่ครบผ่านครบบัณฑิตบูชาคนควรบูชายกย่องนับถือคนที่ควรยกย่องนับถือนี่เป็นอุดมมงคลแล้วก็ว่าไปอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมคบหาคนดีอะไรพวกเนี้ยว่าไปเรื่อยเนี่ยตั้งตัวไว้ชอบเนี่ยทำบุญเจียมไว้แต่ก่อนอะไรเนี่ย เนี่ยก็เรื่อยไปนะฮะแล้วมงคลูตรนี่สามารถอธิบายได้ด้วยถ้าคุณพ่อได้ศึกษาไว้ดีใช่ไหมก็ปลาลรอันนี้แหละครับอธิบายไปทีละ,ละนิดละนิดวันละหน่อยก็ได้ธรรมะไปด้วยได้บทสวดไปด้วยได้บรรยากาศไปด้วยได้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกที่ดีงามมีเครื่องยึดใจกันไว้ทำให้ระลึกถึงแต่บุญกุศล พอเราลึกถึงคุณพ่อคุณแม่กใจก็เป็นกุศลนันด,ดีนึกถึงสิ่งที่ดีงามเนี่ยเราผูกใจไว้ทีเดียวเลยนะประสานใจไว้กับครอบครัวกับศาสนาพระราสนาต,นตายโยงกันหมดแล้วก็ได้ความประพฤติเครื่องนําทางชีวิตไปด้วย mm hmm. ก็อมกุตลนี่เป็นหลักอันหนึ่งเพราะคนตอนหลังนี่เป็นเน้นในแง่แต่เอาครั้งศักดิ์สิทธิ์กันมากเช่นอย่าเอาอะไรคาถาชินบัญชร อันนั้นก็ไปมุ่งที่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์จะครั้งจะช่วยอะไรใช่ไหมก็ไปมองในแง่ว่าพระสาวกองค์นั้นภาษาลีบุตรมาอยู่ที่นี่พระโมกคลาไปอยู่ที่นั่นไปอยู่หน้าผากไปอยู่ที่หูไปอยู่ที่แก้มไปอยู่ที่ปากองนั้นไปอยู่ที่นั่นที่นั่นเออก็ดีหรอกแต่ว่าไม่ค่อยได้ทะอะไรเลยคนเก่าโบราณกว่าเนี่ยเขาก็เลือกดีใช่ไหมชินบัญชรเนี่ยมันเลือกทีหลัง มงคลสูตรนี่เขาเลือกไว้ตั้งนานดีแล้วแนะ่ดีถ้าเลือกไว้เขาแน่จริงๆเลยเลือกไว้มีความรู้จริงๆนะเอามงคลสูตรเป็นหลักทีนี้ก็อื่นก็เอาสิครับเลือกเอาเช่งกรณียเมตสูตรนี่ก็เป็นเรื่องของความเมตตากรุณาบทหลักนี่ก็มีมงคลสูตรนะมงคลสูตรว่าได้มงคลแล้วรัตนสูตรรัตนสูตรเนี่ยจะเดิมคือตัวอันแรกรัตนปริต มงคลสูตรนี่แต่เดิมมาไม่มีการเรียกว่าผลิตเลยทง้ทงทที่มาจัดอยู่ในชุดเจ็ดตำนาน12ตสองตำนานนำเลยเพราะเดิมไม่ได้อยู่ในชุดปริตที่ผมบอกแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นเครื่องคุม้มครองป้องกันแต่เป็นการให้เกิดมงคลซึ่งเป็นเรื่องกว้างกว่าและเป็นฝ่ายบวกในท่านใช้คำว่ามงคลมันอยู่ในตัวแล้วไม่ต้องมีคำว่าปริต นี่ตอนหลังนี่เริ่มมีคนเดี่ยวเอ๊ะอยู่ในชุดผลิตนี่น่าจะเรียกผลิตด้วยชักมีการเรียกผลิตที่จริงไม่ถูกมงคลสูตรเดิมมาไม่มีการเรียกว่าผลิตอยู่ในชุดพระผลิตมีอยู่ในชุดเจ็ดตำนานแล้วก็จริงแต่ไม่เรียกผลิตมงคลสูตรยังเรียกมงคลสูตรแล้วพระสูตรใดที่มาจากพระไตรปิฎกสวดเต็มสูตรก็ไม่เรียกผลิตต่อมาตัดบางตอนจึงเรียกกับผลิตก็ สวดตัดมาตอนที่ต้องการก็เรียกผลิตไปแต่ตอนหลังนี่ก็เรียกปนๆปกันไปแล้วนแต่เอาไปว่าถ้าคงหลักเดิมนี่มงคลสูตรก็เป็นมงคลสูตรก็เป็นหลักไว้นําเลยแล้วรัตนะสูตรมาเป็นรัตนปริตอันนี้จะว่าด้วยพระคุณของพระรัตน์ไตรรัตนะสูตรนี่ก็คือเรื่องรัตนะไตรรัตก็จะเป็นเรื่องพระคุณของพระรัตนตไตรแล้ว ในคาถานี้ก็จะอธิบายความหมายของความเป็นรัตนะสิ่งมีค่าว่าพระพุทธเจ้าเป็นรัตนะอย่างไรแล้วก็โยงมาหาว่าสิ่งนี้ดีงามประเสริฐก็เลยทําให้เกิดกําลังใจทําให้เหมือนกับเป็นเครื่องคุ้มครองอะไรต่อเลยนะก็บอกเอเตนะสัยวชินนะแล้วก็สวัติโหตุนจงความสวัสดีจงมี ก็ให้เกิดความสวัสดีความสวัสดีก็กว้างใช่ไหมความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยทีนี้แบบเนี้ยจะไม่เหมือนกับคาถายุคหลังๆมันจะมีว่าขอให้ได้นั่นได้นี่อันนี้ไม่มียุคเดิมเนี่ยจะไม่มีว่าขอให้ได้นั่นได้นี่โยลาภพน้นอะไรอะไรคือพกบทสวดของพุทธศาสนาดั้งเดิมเป็นผลิตเ่ยมุ่งที่ความคุ้มครองป้องกันเท่านั้นส่วนคุณจะได้อะไรนั้นขอให้ทำเอา แต่บทผลิตนี้ก็คือมาทําให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยเพราะคนเนี่ยพื้นฐานก็คือว่าแม้จะตั้งตัวในฐานที่ถูกต้องแล้วจะทําการทํางานด้วยความขยันมันเพียนแต่มันมีความรู้สึกหวาดหวั่นพลั้นใจไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยมันทําให้เกิดความระแวงหวาดทําอะไรก็ไม่เต็มที่นั้นท่านก็เลยให้จุดเนี่ย คือพุทธศาสนาจะไม่เอื้อมไปที่ให้อ้อนบอนให้ได้สิ่งนั้นแต่ให้ในงแง่ของความมั่นคงปลอดภัยเพราะว่าจิตใจได้อันนี้พอได้ผลิตเกิดความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยว่าเออเราไม่ต้องไปหวดาดระแวงจะทำอะไรตั้งใจทำเลยตอนนี้แหละมันก็สนับสนุนการกระทำเพราะนั้นผลิตของท่านนี่สนับสนุนกรรม สนับสนุนการกระทําเพราะมันทําให้ทําด้วยความมั่นใจทําจริงทําจังเลยแต่ถ้าเลยไปอ้อนวอนตอนนี้ฉันไม่ต้องทําและรอให้ท่านบรรดาให้ตอนนี้ผิดหลักเลยนั้นปรลิตในทางพุทธศาสนาบทสวดนนะัท่านจึงเน้นไปอยู่แค่คุ้มครองป้องกันให้ได้ความมั่นคงปลอดภัยมีคําว่าสุขสวัสดีอย่างมากก็ให้มีสุขอะไรพวกนี้นะก็จะได้หนุนการกระทํา เราเพียรพยายามเราก็ไม่หวาดหวันอะไรและตั้งหน้าตั้งตาทําเต็มที่นี่นี่ทำกิจทําหน้าที่ก็จะไม่พลาดแต่นี้ถ้าไปเลยเถิดไปก็ไปขอให้ท่านบรรดานโน้นให้บรรดานนี้ให้ตอนนี้แหละครับขอใหได้ผลโดนบรรดาลโดยไม่ต้องทำจบเลยตอนนี้ก็สลายหลักกรรมเลย หลักกรรมก็ไปเลยไม่อยู่กับกรรมแล้วการกระทําไม่เอาเสียเลยผลิดหลักพุทธศาสนาะันนั้นแม้แต่บทสวดก็ต้องเข้าใจนี่นะบอกบทสวดในพุทธศาสนาแม้แต่ที่เป็นเรื่องในทางที่เราถือว่าขลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านมุ่งที่ความคุ้มครองป้องกันความรู้สึกสวัสดีปลอดภยัยมั่นคงมั่นใจแล้วทาอะไรได้เต็มที่ไม่ใช่ไปให้หวังผลดนบันดาลน เอาละครับก็มาถึงที่ท่านถามอีกอันเอ๊ะเดี๋ยวนี้อันนี้ตจบยังนยะใช้ได้นะฮะเอาละครับเลือกเลือกนี่ก็ไปลองเลือกดูเอาเดี๋ยวผมพูดอีกนิดหนึ่งก็เดี๋ยวเมื่อกี้พูดค้างไว้นิดหนึ่งนิมนต์นะแต่ว่าขอเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้พูดค้างไว้ว่าพระสูตรหรือผลิตที่เป็นหลักเนี่ยหนึ่งก็มงคลสูตรใช่ไหมสอรัตนาสูตรที่ว่าด้ยวยพระรัตนาตรัยแล้วก็สามเมตสูตร ก็เรียกกันว่าการณียเมตสูตรชื่อเต็มว่าการณียเมตสูตรเรียกส,สั้นๆว่าเมตสูตรนะฮะหรือเรียกว่าเมตรปริตมาเป็นผริตอันนี้จะเป็นบทแผ่เมตตาเนะเรียกว่าเมตตาสังกลจริงๆแผ่เมตตาให้แก่หมดเลยไม่มีใครเว้นนะอันนี้ก็เป็นสูตรหลักแล้วก็เลยไปจากนี้ก็จะไปมีพวกโพ,กพกชังคัส ผลิตก็ได้พดชงแล้วก็เป็นพส,สูรคำสอนเลยนะเป็นหลักของเรื่องของการปฏิบัติชั้นสูงแต่ว่าเราถือเรื่องในเรื่องเดิมในคำพีว่าเกิดจากตอนที่พระพุทธเจ้าทรงอาพาธให้พระมาสวดให้พระองค์สดับหรือว่าพระสาวกบางองค์อาพาธแล้วก็พระพุทธเจ้าเป็นสาธยายให้ฟังแล้วท่านหายป่วยเราก็เลยเอามาเป็นบทสวดมนต์สำหรับาหายโรค ให้าาใหายอับาาใครๆเป็นนิมิตแต่ว่าแล้วก็จะได้เป็นโอกาสให้สอนทบทวนธรรมะไปด้วย